สวัสดียามหกโมงครึ่งครับพี่น้อง ฟ้ามืดแล้วนะครับ มื้อนี้ออกมาสวยเนี่ยนะครับพามาใส่เบ็ดครับผมเบ็ดสามสิบหลังคือเก่า นี่ครับเหยื่อเฮาใส่เดือนนะครับ นี่ส่วนที่เฮ็ดเวียกแล้วครับผมค่ำพอดี นี่ครับพี่น้องไม้เฮา อาจสิบ่ค่อยเห็นนะครับมืดนะครับ ไปครับพี่น้องไปใส่ครับผม นี่นะครับพี่น้องหลังแรกเฮาก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะครับพี่น้องมันค่ำล่ะ ตัดไปตอนใส่แล้วเลยครับผม ตอนนี้เฮาก็ใส่หลังสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องเหลือเบ็ดอยู่หกหลังนะครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่อยู่ในคลองใหญ่นะครับอยู่หมองรถเฮานะครับพี่น้อง ไปครับผมยามกลับครับว่าสิมีบ่ตอนเฮาใส่ยางมานะครับ ไปครับกลับรถครับผม ไปครับพี่น้องทุ่มครึ่งแล้วครับพาไปยามเบ็ดรอบแรกนะครับ ว่าสิมีเตรียมบ่เฮารอบแรกนี่ หลังแรกของเฮานะครับนี่ มันมีอีหยังดึงนะครับแต่ผมมีแต้มครับผม ไปครับหลังต่อไปครับผม โอ้หลังที่สองมีแต้มครับพี่น้อง นะครับ ไปข้อน้อยครับผม เดี๋ยวผมสิปล่อยนะครับมันตัวน้อยโพดครับพี่น้องตัวซ้ำนิ้วสี่นะครับนี่ ไปครับ ปล่อยมันแล้วก็ไปกันต่อครับผม หลังนี้ว่ามีเตรียมพี่น้อง ดึงขอฟ้าซื้อนะครับแต่ว่าไม่เตรียมนะครับ ไปครับผมหลังต่อไปครับ หลังนี้เงียงอยู่นะครับ ไปครับหลังต่อไป อืมหลังนี้ก็ บ่มีแต้มอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าเหมือนมีกลิ่นมีดึงอยู่นะครับ ไปครับหลังต่อไปครับผม สิมีบ่ล่ะครับพี่น้องรอบแรกเฮา บางหลังนี้ หลังนี้ก็เยื้องอยู่ครับบ่มีแต้มอีกแล้ว เป็นเงียบๆแล้วครับพี่น้อง ไม้นี่ก็สีหกๆแน่เลยครับเพิ่งเคยมาเทื่อแรกนะครับไม้นี่ ว่าหลังนี้ หลังนี้ อืมบ่มีแต้มอีกแล้วพี่น้อง ว่าแต่สีมีแต้มนะครับ ไปครับผมไปกันต่อ โอ้พี่น้อง หลังนี้ดึงครับผม นี่เตรียมบ่ล่ะ อยู่บ่ ครับเบ็ดโค้งเข้าไปข้างในนะครับ เป็นเงียบๆเดี๋ยวผมขอเอาขึ้นกันนะครับพี่น้องว่ามีแต้มบ่ กินได้ว่าบ่อยู่นะครับพี่น้องหลังนี้ พันหญ้าพันเขาเบิดนะครับแต่ว่าบ่อยู่ครับผม เสียบเหยื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปครับผมไปเบื้องหลังต่อไปครับผมว่าสิมีบ่ อืมหลังนี้ก็เงียบครับพี่น้องเงียงอยู่อยู่เลย บ่มีหยังมากินเลยนะครับ ไม้มันแต่มีปลาแห้งครับพี่น้องแต่ว่าบ่มีหยังกินเลยนะครับ ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับผม โอ้ยหลังนี้ก็บ่มีอีกแล้วพี่น้อง เงียงอยู่นะครับเงียบแห้งครับไม้นี่แต่ว่าปลาสวบดีขนาดนะครับ แต่ว่ามีแต้มเลยครับพี่น้องรอบแรก มีตัวน้อยตัวเดียวนึง ไปครับเบิ่งกันอีกว่าสิมีแต้มบ่นะครับ โอ้หลังนี้ก็บ่อยู่แล้วพี่น้อง ดึงเข้าป่าหญ้าอยู่นะครับเหยื่อหลอนนะครับ ไปครับเปลี่ยนเหยื่อเราไปกันต่อครับผม โอ้หลังนี้ก็บ่มีแต้มแล้วพี่น้องแต่ว่าเหยื่อหลอนนะครับ ไปครับเปลี่ยนเหยื่อเราไปกันต่อ โอ้ยามมาเครื่องหนึงแล้วบ่ทันได้มีแต้มอยู่พี่น้อง เงียบแห้งครับไม้นี่ นั่นครับ เหยื่อหลอนแล้วพี่น้องบ่อยู่แล้วนะครับ โอ้ยสิได้แต้มแล้วครับรอบแรกเรา ไปครับหลังต่อไปครับผม นั่น หลังนี้ก็เงียบแล้วพี่น้องเหยื่อหลอนเนี่ยครับ โอ้จักปลายังกินนะครับเหยื่อหลอนดีแห้งแต่ว่ามีแต้มเลยครับผม ไปครับเบื้องหลังต่อไปอีกครับ โอ้หลังนี้ดึงครับพี่น้อง มีอยู่บ่ล่ะ โอ้ยบ่อยู่อีกแล้วครับผม ว่าแต่สิอยู่นะครับ โอ้ยหลุดทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับเสียบเหยื่อเราไปกันต่อพี่น้อง หลังนี้มีแต้มบ่ล่ะพี่น้อง ว่ามีอีกแล้วครับผม ว่าแต่สิมีแต้มนะครับพี่น้อง เบ็ดใกล้ๆสุดแล้วนะครับท่านไหนมีแต้มอยู่รอบแรกเขาครับผม ไปครับเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนี้เยืองอยู่ครับพี่น้อง ผมมีแต้มอีกแล้วครับผม โอ้ไปครับเบิ่งกันต่อ อืม หลังนี้ดึงครับพี่น้อง มีแต้มบ่ล่ะ อุ้ยเป็นเงียบๆแล้วครับ โอ้บ่มีแต้มแล้วพี่น้อง รุดอีกแล้วครับผม ดูนะพันกว่าเขานะครับ โอ้เสียดายแห้งพี่น้อง บ่ถือจักหลังเลยครับ เหลือเบ็ดอีกสองสามหลังนึงครับพี่น้องนี่ ไปครับเสียบเงี้ยเราไปเบิ่งกันต่อครับผม หลังนี้ก็บ่มีหยังกินครับพี่น้องเงียงอยู่ โอ้บ่มีปลาเลยครับ ไปครับ สิฮอดหลังสุดท้ายแล้ว โอ้หลังสุดท้ายก็บ่มีแต้มแล้วพี่น้อง บ่ได้สิมีแต้มนะครับโอ้แต่ว่าปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยวสิลองเอาเบ็ดย่อนนะครับว่าสิได้แต้มบ่ ว่ามันสิกินบ่นะครับ ไปครับพี่น้องเบิ่งในคลองกันต่อนะครับว่าสิมีบ่ หลังแรกว่ามีนะครับพี่น้องบ่ติดครับผม ไปครับเบื้องหลังที่สองครับผม ไปพี่น้องหลังต่อมา สิมีแต้มบ่นะครับ มีปฏิกิริยาครับผมหลังนี้ โอ้ถือครับพี่น้อง ปลาหมอนะครับ นี่ครับ ปลาหมอใส่งามๆครับพี่น้อง นี่ครับผม ตัวงามๆใส่งามๆครับ ตัวนี้สิเก็บนะครับพี่น้อง ไปครับปลดเราไปกันต่อครับผม ไปครับเบื้องหลังถัดไปพี่น้อง โอ้ยหลังนี้ไหม ตีลอยฟ้าเลยพี่น้อง พันอยู่ปลายเบ็ดเลยครับผม นะครับ ดึงเราพันขึ้นปลายเบ็ดนะครับ ไปครับเสียบเงี้ยเราไปเบื้องหลังต่อไปครับผม เบื้องหลังถัดไปครับพี่น้อง สิมีแต้มบ่ หลังนี้ ผมมีแต้มครับผมเงียงอยู่นะครับ ไปครับไปเบื้องหลังต่อไปครับผม หลังนี้ก็บ่มีแต้มแล้วพี่น้อง ไปครับหลังต่อไปครับผม หลังนี้เงียงอยู่พี่น้อง บ่มีแต้มแล้วครับผม ไปครับหลังสุดท้ายวันนี้ครับในคลอง โอ้ยบ่มีแต้มแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายก็บ่มีแต้มนะครับ ไปครับขึ้นบ้านครับผมถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้านะพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่นะครับ ไปครับพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง พามากู้เบ็ดครับผม กว่าสิไปตลาดเช้าซื้อของมาเฮ็ดแนวกินนะครับเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วก็เฮ็ดกล้วยฉาบ กว่าสิมาได้ลงมาหมายนี่ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วครับพี่น้อง ไปครับยามเบ็ดครับผม มันปลาเฮาหลุดไปแล้วบ่พี่น้อง นี่ครับรังแรกของเฮาอยู่นี่นะครับ หลังแรกเงียบนะครับบ่มีแต้มครับผม ไปครับเบิ่งหลังต่อไปเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่หลังที่มันมีลุ้นนะครับ หลังใดบ่มีลุ้นผมก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ไปครับผมไปกันต่อ พี่น้องหลังที่สอง เป็นพันๆหญ้านะครับ แต่ว่า โอ้ยบ่มีแต้มครับผม ว่าแต่สิมีแต้มนะครับ ไปครับหลังต่อไปครับผม หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง โอ้ยบ่มีแต้มแล้วครับ อย่ามาบ่มีอิหยังเลยนะครับบ่มีหมูบ่มีหยังเลยจากหลังเลย ตัวในคลองนี่มีหมูอยู่สองหลังนะครับพี่น้องจมอยู่สองหลังแต่ว่ามีแต้มนะครับ สรุปแล้วไม้นี่นาสิบ่ค่อยมีปลานะครับ บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง โอ้ยไปครับขึ้นบ้านพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวผมสิซ้ำไม้เก่าของ อี พี ที่แล้วให้เบิ่งนะครับรอบหน้า ไปครับพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่ครับผมสวัสดีครับผม